ตอนนี้เราเรียกว่าได้จะอยู่ใจกลางเมืองฉงชิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขามาปล่อยให้เราเดินอยู่หูห้างสรรพสินค้าเยอะมากๆเลยครับ ผมว่าเป็นเมืองที่เจริญเลยเนาะ แล้วก็เขาจะพาไปถ่ายกับสัญลักษณ์ของเมืองฉงชิ่งอะครับ ไม่รู้ตรงไหนนะ แต่ว่าวันนี้มีเหมือนงานเทศกาลกาแฟนะใครที่ชอบทานกาแฟนี่กลิ่นมันหอมหอมนะครับ ผมเองไม่ค่อยได้คอทางด้านนี้เลย เดี๋ยวเราเดินเก็บบรรยากาศของเราดีกว่า ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าที่เป็นเสาๆขึ้นมาเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองฉงชิ่งนะ เหมือนหอนาฬิกาแหละครับเนี่ยที่เราเห็นตรงนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นสิ่งเดียวที่มีอายุมากอยู่ท่ามกลางความทันสมัยครับ เป็นเสาที่เขาตั้งอยู่เหมือนวงเวียนอนุสาวรีย์แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่ารถผ่านได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามองแล้วน่าจะเป็นให้คนมาถ่ายรูปเพื่อเป็นเช็คอินอะไรมากกว่า ตอนนี้ร้านที่มาออกบูธกันเยอะมากเลยครับ เป็นเหมือนร้านกาแฟ นะครับ แล้วก็โอ้โหแต่ละอย่างนี้หน้าตาน่าทานนะ โดยเฉพาะที่แบบเขามียาวเลยนะแบบแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งเพียงแต่ว่าช่วงนี้อากาศมันจะร้อนนิดนึงครับราการที่จะนั่งก็อาจไม่เท่าไหร่ก็แต่โซนตรงนี้ครับก็จะอยู่ใต้ต้นไม้ไงมันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างร่มๆหน่อยครับ ตอนนี้คณะเขานัดหมายกันประมาณ4 โมงเย็นนะเหลือประมาณครึ่งชั่วโมงก็เลยมานั่งตรงนี้ก่อนนะครับพอเย็นนี้เดี๋ยวก็คงจะมีกิจกรรมในการที่จะไปถ่ายตรงประตูเมืองหรือไงเนี่ยฮะตรงหอประชุมนะครับ คืนนี้จะพาไปเดินตอนกลางคืนนะครับ ที่เขาเปิดไฟแล้วมันสวยๆครับ ก็เป็นงานกาแฟที่ได้รับความสนใจกันมากนะครับ ราคากาแฟแต่ละแก้วนี่ไม่ค่อยเบาเลยนะครับ จะอยู่ประมาณ 150 บาท 160 บาทนะครับ ก็เป็นกาแฟที่เขาแบบปรุงมีสูตรพิเศษ แล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์แต่เราอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าบางร้านนะครับบางทีลูกค้ามาซื้อกาแฟเสร็จเขาก็จะขอถ่ายรูปกับเจ้าของร้านที่มาออกบูธตรงนี้ด้วย แต่เราไม่รู้จักไงเราก็อาจจะมองว่าเป็นธรรมดานะ ผมไม่ใช่คอกาแฟนะครับ แต่ถามกลุ่มที่เขาทานกาแฟเขาก็บอกว่ารสชาติโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปกันต่อแล้วครับ เพราะตอนนี้ได้เวลานัดหมายก็คือ4 โมงเย็นละ เดี๋ยวเขาจะพาไปถ่ายบริเวณที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองฉงชิ่งอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ห้องประชุมเหรอศูนย์ประชุมอะไรที่ว่าจุได้ 4,000 กว่าคนนะครับในอดีตนะครับ แล้วก็เย็นนี้ก็จะไปหาข้าวทาน พอทานข้าวเย็นเสร็จก็จะพาไปชมเมืองตอนกลางคืนนะครับสำหรับวันนี้ก็ city tour นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ออกเดินทางกันต่อ